อัปเดตข้อมูลข่าวสาร หนักอีก จับตาพายุโซนร้อนลูกใหม่ เฝ้าระวัง สิบสี่ ตุลาคมนี้ สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนารวมถึงพี่น้องประชาชนทุกท่าน พบกับกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาพร้อมกับสาระข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันในเสาร์ของวันเสาร์ที่สิบตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม กับบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะครับ จากความกดอากาศต่ำระหว่างวันที่แปดตุลาคมหกสามที่ผ่านมานะครับเฮ็ดให้หลายพื้นที่ในประเทศไทยเฮาตอนนี้นะครับก็ยังมีฝนตกหนักและตกหนักสลับเบาหลายๆพื้นที่นะครับหลายๆจังหวัด ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ กับผมก็มีข้อมูลอัปเดตสภาพอากาศกับดอกเตอร์เสรีสุภาราทิต ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศและภัยพิบัติมหาวิทยาลัยรังสิต ซึ่งยังคงติดตามนะครับอย่างต่อเนื่องในช่วงครึ่งเดือนแรกระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบหกตุลาคมนี้เพื่อเฝ้าระวังพื้นที่น้ำท่วมหลายแห่ง โดยยืนยันว่านะครับในส่วนพื้นที่กทมก็บ่ค่อยน่ากลัวเนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่เป็นดีเปรสชั่นเข้ามายังประเทศเวียดนามนะครับตอนนี้ก็เกือบสลายตัวแล้วทำให้ในประเทศไทยนะครับฝนก็บ่ตกแห้งปานใดแต่ว่าก็มีพื้นที่หลายแห่งนะครับฝนตกสลับหนักสลับเบานะครับโดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องนะครับทางจังหวัดนครราชสีมาตอนนี้นะครับทางเขาใหญ่ก็มีน้ำป่าไหลหลากนะครับน้ำท่วมฉับพลันนะครับให้พี่น้องทางเขาใหญ่นะครับปลอดภัยระมัดระวังอันตรายจากน้ำป่าไหลหลากที่จะเกิดขึ้นอีกในช่วงต่อไปได้นะครับ จังใดก็ตามแล้วนะครับพี่น้องตั้งแต่วันที่แปดตุลาคมที่ผ่านมาดีเปรสชั่นนะครับที่เข้ามาสู่ประเทศไทยจนถึงตอนนี้นะครับวันที่สิบตุลาคมหลายๆพื้นที่ก็ยังมีอากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนลิ้นฝนตกหนักสลับเบากันไปนะครับก็ขอให้พี่น้องระมัดระวังอันตรายจากฝนตกสะสมนะครับซึ่งทำให้นะครับอาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ พี่น้องครับแต่ก็ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องนะครับ เพราะจะมีมาอีกลูกอาจจะเป็นพายุโซนร้อนก่อตัวชนเหนือลูกแรก ซึ่งจะเข้าใกล้เมืองดานังของเวียดนามในวันที่สิบเอ็ดตุลาคมคาดว่านะครับจะเข้าไทยในวันที่สิบสี่ตุลาคมหกสาม ดอกเตอร์เสรีพยังบอกอีกว่านะครับพายุลูกนี้จะหนักกว่าโดยจะส่งผลกระทบต่อภาคอีสานตอนบนและตอนกลางถามว่าจะเกิดน้ำท่วมหรือบ่อันนี้ก็ตอบได้ยากมาก แต่สิ่งสำคัญนะครับพี่น้องควรเตรียมรับมือหากบ่รับมือแล้วนะครับจะเกิดผลกระทบหนัก และคิดในแง่ดีครับพี่น้องจะทำให้มีน้ำบริเวณเขื่อนสิริกิติ์ มีน้ำเข้าเขื่อนแน่จักหน่อยยกเว้นเขื่อนภูมิพล และจากนี้ไปนะครับอีกสองสัปดาห์คงจะมีน้ำเข้าเขื่อนน้อยลงเกิดปัญหาน้ำแล้งพื้นที่ภาคกลางภาคเหนือและอีสานในอนาคตนะครับ พอปีนี้นะครับเผชิญกับลานิญา มีพายุเข้ามาเพียงสิบสี่ลูกจากปกตินะครับจะต้องเข้ามายี่สิบเอ็ดลูก และอาจช่วงนี้นะครับอาจจะมีพายุเข้ามาในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็ได้ เพราะอากาศแปรปรวนมีมรสุมทางลมตะวันตกเฉียงใต้ และลมตะวันตกเฉียงเหนือทำให้ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมหลายพื้นที่หลายแห่ง ส่วนลมหนาวนะครับพี่น้องในขณะนี้ลมหนาวพบว่าเริ่มเข้ามาแล้วคาดว่าปีนี้จะหนาวมีอุณหภูมิต่ำกว่าปกติเล็กน้อย ส่วนปีนี้นะครับจะหนาวยาวนานหรือบ่ยังบ่สามารถประเมินได้ และหลังเดือนตุลาคมนะครับฝนในภาคเหนือและอีสานจะหมดไป ยกเว้นภาคใต้จะมีฝนตกหนักต่อไปอีกเหมือนเช่นทุกปีนะครับ จังใดก็ดีแล้วนะครับพี่น้องก็ขอให้พี่น้องนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารจากทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้อีกเทื่อนึงสำหรับพายุโซนร้อนลูกนี้ที่คาดว่านะครับจะเข้าสู่เมืองดานังประเทศเวียดนามในช่วงวันที่สิบเอ็ดตุลาคมและจะมีผลกระทบต่อไทยสิบสี่ตุลาคมนี้หรือบอนะครับก็จะเริ่มติดตามข้อมูลข่าวสารได้อีกเทื่อนึงนะครับ จังใดจังใดแล้วนะครับก็ขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องชาวโคราชนะครับนครราชสีมาโดยเฉพาะพี่น้องทางอำเภอปากช่องนะครับอยู่เขาใหญ่ตอนนี้น้ำป่านะครับทะลักลงมาจากเขาใหญ่เฮ็ดให้หลายพื้นที่ในอำเภอปากช่องนะครับตอนนี้น้ำท่วมนะครับก็ขอให้พี่น้องระมัดระวังนะครับและอยู่รอดปลอดภัยนะครับตอนนี้คาดว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังดำเนินการให้การช่วยเหลือพี่น้องอยู่นะครับ ก็สำหรับพี่น้องนะครับได้เข้ามาเมืองคลิปนี้แล้วถ้าเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับกับผมผู้ทำคลิปนี้ด้วยครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมกติฟ้านำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ